ประมาณส hmm uh ี่ทุ่มสามทุ่มตีหกยูเบคโทรมาโทรบอกว่าไอพเพ็มไอพเพ็มเกมรดรถชนเกดอ่ะมันโทรบอกว่าเนี่ยเปอร์โยวมันลงมาเนี่ยมันเห็นเกมมันเรียกเกมเกมยายเกมมันพีคสุดทุกคนไอ้เกมมันมาหาผมแล้ว โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ผมแล้วครับาบาเฟมร9ริบองษานะครับกเ็เอยแม่งก็มาเปิดคลิปเลย,ยวันนี้นะครับเราก็จะเออมานึกถึงเกมมาหน่อยอืมคือหลังจากที่เราเนี่ยปกติแล้วน้องๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยยียเวลาบาเฟมเปิดคลิปแบบเออต้องมีเกมพี่แบงก์อะไรเงี้ยแต่วันนี้มันไม่มีมันอีกแล้วทุกคนเฮ้อยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ง ก็ <c oughs> วันนี้เราจะมานั่งเปิดแชทเกมมันหน่อยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเออแบบรู้จักกับมันมานาน,น้องๆอาจจะเห็นแล้วว่าเอ,อ้ยป้เฟม่งทาคลิปกับพี่เกมบ่อยอะไรอย่างนี้ทำคลิปพีบบ่แบงค์บ่อยอย่างี้เราก็ได้รู้จักแล้วว่าเออเรารู้จักกับเกมได้ไงอะไรงไงเราก็สนิทก,กับมานานเนาะอืม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่านาทีตอนก่อนเกิดเหตุแล้วกันนะครับหลังจากที่คือต้องบอกก่อนว่าวันนั้นอะวันที่ก่อนที่เกมจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมไอ,อ้ไม่ได้ตั้งตัวป่ะทุกคนคือแบบว่าเดี๋ยวน้องๆจะถามหาว่าเออพี่เกมเป็นยังไงอะไรยังไงทําไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นคือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยฟังมาจากพี่แบงค์นะ คือถ้าอยากแบบว่ารู้ละเอียดจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องถามพี่แบงก์แล้วก็บวกคนข้างหลังก็อย่างอ่านอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวก้าบูอย่างเงี้ยต้องไปถามข้างหลังกันนะครับก็คือผมเนี่ยจะบอกก่อนว่าวิธีก่อนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือมันมีตั้งแต่ตอนเช้าคือปกติแล้วผมจะเป็นคนที่แบบว่าสนิทกันแบบ3าคนอ่ะค่อนข้างสนิทกันแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคือสนิทนี้ก็จะมีสนิท2แบบพี่แบงค์ก็จะเป็นแบบประมาณสนิทพี่น้องปรึกษาทุกเรื่องไอ้เกมก็จะสนิทแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนเพื่อนแบบว่าคคือคอบาางงนจะย ป๋าป๋ากับเกมชอบเรียกกันแบบว่า auf. พี่กับป๋าอะไรอย่างงี้คือต้องบอกกอนว่าคือแล้วเนี่ยอายุไรกันนะครับเราก็คือผมเคยเจอมันครั้งแรกตอนที่บอกว่าไปสนามสุราษฎร์และทีเนี้ยคือเราก็เลยเรียกพี่มันก็เลยเรียกน้องอะไรเงี้ยเรียกพี่เรียกน้องกันทีนี้พอมารู้ว่าอายุเท่ากันเขาก็เลยเรียกเฟรมว่าป๋าแล้วพี่ก็จะเรียกว่าตัวเองว่าพี่พี่ก็รู้เรียกว่าไงไงเออก็เรียกว่าพี่ทีนี้คือวันนั้น่ะต้องบอกก่อนว่าเราเคอเราก็แบบว่าแพรเนี่ยผมเนี่ยเวลาคุยกับมันเนี่ยคือจะคุยกับมันเร เกมเกมบอมขรดตโตคือเวลาราคาเหรียญขึ้นเวลาราคาเหรียญตกก็จะโทรปรึกษากันโทรอะไรกันโทรถามกันว่าเอยจะเปิดตัวดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บางครั้งก็จะให้พี่แบงค์เปิดตัวบ้างอะไรบ้างอืทีนี้ใีนีทีนั้นเราอ่ะคุยกันว่าแพรผมเป็นตัวตโควิดใช่ไหมแล้วแพรติดโควิด ติดโควิดก็คือแบบว่าโทรหาพี่แบกแล้วยังไม่รับสายเออเลยโทรหาเกมโทรหาเกมเสร็จปุ๊บเกม,เเกมบอกว่าไม่ต้องเครียดเออถ้าติดโควิดอะไรนี่ยรักษาได้อะไรอย่าง,าางนี้ติดนานยังอาการเป็นยังไงก็เลยโทรคุยกันแต่คือถามว่าโทรคุยกันตั้งวันนั้นทั้งวันอนะ่ะเออโทรคุยกันทั้งวันอนะ่ะแล้วทีเนี้ยก็ยังอารมณ์ดีมันก็ยังแบบว่าคุยกันแล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบว่าพร้อมที่จะมาหาแบบจะมาเยี่ยมอ่ะก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าแพรเนี่ยคือนอนอยู่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับผมคือไม่ได้มาด้วยนะคือวันนี้พีี่่่กกอยบบ้้าาานคเเดววพุััมถสติ เจ๊แพรนอนอยู่นู่นอ่ะก็ให้ดอนไปส่วนป๋าก็หนีมากักตัวที่นี่บางคนถามว่าทําไมไม่กักตัวที่บ้านล่ะครับก็คือวันนั้นที่ตรวจอ่ะพี่ยังไม่เป็นแพรเป็นแล้วแล้วแบบว่าคือพี่ก็สงสารแม่สงสารยายอะไรอย่างนี้เนาะคือพอรู้ว่านั้นเป็นพี่เก็บของนอนอยู่ในรถคือนอนอยู่ในรถก่อนกะว่าจะออกตอนเช้าตู่กลางเต็นท์นอนอยู่ข้างนอกอนี่เกงก็เลยบอกว่าเออถ้าป๋ารีบกลับมาก็รีบกลับมานะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะคอยแบบว่าคอยไปทาคลิปแกล้งเออแบบว่าทำกริบโทรคุยขอวิดีโอทําคลิปแบบว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร่าโทรโทรโทรคุยกันอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเออโทรเล่นอยู่หน้าบ้านให้ป่าตะโกนอยู่บนด่าผมผมมากวดหน้าห้างกับพี่แบงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนัดก,กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้แม่งไม่มีอีกแล้วว่ะเออแล้วทีนี้ คือเราก็โทรคุยกันทั้งวันแหละที่แบงก์ก็แล้วทีผมก็โทรหาเกดโทรหาเกดที่แบงก์เพิ่งออกมาจากาห้องไดโน,โน่ก็เลยบอกที่แบงก์ว่าเอยผมนี่นะผมสุ่มเสียงนะพี่อาจจะไม่ได้เจอพี่สิบสี่สิบสี่วันสิบวันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมาอยู่หอนแก่นนี่แหละก็คอยแบบว่าคอยคุยกันอยู่หน้าบ้านอาจจะไม่หากันได้แบบว่าอยู่ในรถที่แบงก์บอกเออไม่เป็นไรเนี่ยไอเกดมันบอกพี่แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปกวนทัตีมเองแหละอะไรเงี้ยก็คุยกันหน้าแน่อย่างดีทีนี้พอตกตอนเย็นตอนเย็นผมก็ไปเคลียร์เรื่องแพรไปนู่นไไปนนนี่่ััสกกึอเ โทรมาเร่องันม,มันโทรมาบอกว่าะไรว่าบอกว่าวันนี้มันจะออกไปขี่รถเออคือมันก็นัดแน่เนี่ยมันเดี๋ยวผมอัดหน้าจอให้ดูนะดูน,นะเนี่ยทุกคนเนี่ย ตอนแรกอะ่ะผมโทรคุยแบบว่าโทรโทรโทรหาโทรโหามันก็เลยโทรคุยแบบเรื่องนี้อย่างนี้นี่นะเพราะว่าโทรเฟซแบงกัวไม่ไม่รับกันพี่แบงก์ก็ไม่รับก็เลยโทรหามันอย่างที่บอกแล้วพี่ก็ส่งผลตวรวจไว้เออว่าพี่เนี่ยไม่เป็นอะไรอะไรเง,งี้ยเดี๋ยวรอพี่เนี่ยพวกฝั่งนั้นเขาก็ตรวจเหมือนกันสรุปว่าผู้ฟอร์นิ้จตรวจไม่เป็นอะไรสักพักก็หายไปเลยคือป,ปกติผมโทรสับกันเนี่ยหายไปจนกระทั่งถึงสามทุ่มแปดทีคือผมเ่เช็คเหรียญผมชอบเล่นบอมคริปโตกันเวลาจะนัดถอนก็จะถอนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นร้อยยี่สิบแล้วมันก็บอกว่าไม่ได้เล่นสักทีคือมันแบบว่าพวกอันพวกช้างไปหามันก็เล่นกันอะไรอย่างนี้เล่นกันทั้งวันเล่นกับเปอร์อยเล่นทั้งวันเงี้ยมันก็ไม่มีเวลาเล่นและซึ่งผมแบบว่าผมก็เซ็งไงแบบว่าเซ็งแบบแพ้เป็นโควิดอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรทําก็แบบว่าเออนั่งเล่นเกมรอเวลากลับบ้านคือรอส่งแพ้ขึ้นรถพยาบาลแล้วผมก็จะรีบกลับมาขอนแก่นแต่ทีเนี้ยเกมมันก็เนี่ยมันบอกว่าใยเขียวออกมาเพราะว่าปกติต้องบอกกันว่าเราก็ไปขี่รถเล่นกันเราก็ไปขีีีี่่กกกันนนแบบคือออไไไมปปรระะจาๆทท็้ แล้วทีเนี้ยไอเกมเนี่ยคือมันเอาเคยอาร์มออกไปแล้วพี่แบงค์แกก็เ,กกเอายียวแกออกไปในนี้พี่ก็เลยบอกัมไปว่าเนี่ยพี่เนี่ยคงยังไม่เล่นอะไรกับเอง่ะสิบสี่วันเออนนี้บอกไอเกมบอกว่าจะแดกให้ดูเออแล้วมันก็คอแล้วเราก็คอวิดีโอคุยกันเนี่ยคอวิดีโอคุยกันเสร็จปุ๊บเราก็คุยกันว่าเอ้ยเนี่ยวันนี้ถ้าจะออกไปขี่รถนำมันก็ใส่แว่นมันอันนึงใส่แมสอันนึงอะไรเงี้ยจะไปขี่รถเล่นนะเอออะไรเงี้ยป๋าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเออแล้วทีนี้มันก็แพนกล้องอ่ะแบงค์บอกว นี่ที่ต้อบอกว่าป๋าป๋าเตรียมตัวไปเลยรอบหน้าอาจจะเป็นป๋ามาบวกกับผมก็ได้เออแต่ว่าคือ,อต้องบอกก่อนว่ปกติแล้วผมเนี่ยเวลาขี่รถกับมันเนี่ยสมมติว่าเรามี4ี่เกียร์ใช่ไหมมันมี5เกียร์ปกติเราจะ 4, 4สมมี่ขี่สี่เกียร์กันนี้ผมทํา5เกียร์มืนเวลาผมคุยกับมันเนี่ยผมก็จะบอกว่าเออเนี่ยเราเวเราไม่ต้องสับเกียร์ห้าหรอกวะอันนี้สมมติว่าเป็นพวกลิงพวกอะไรนี่แล้วเวลาขับกันใจไม่ถึงไงสับเกียร์ห้าแล้วรถมันแบบว่ารถมันวีดจัดแล้วมันแบบมันดึงมันจะถอยตัวเราลงอ่ะแล้วท แต่บู๊ว่าพี่เอาไปเนี่ยพี่ก็ยังไม่เคยขับนะอะไรเงี้ยก็แบบว่าเราขับกันแค่ห้าเกียร์ไหมอะไรเงี้ยเออแต่ว่าคือวันนั้นน่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันยังไงแต่บอกก่อนเลยว่าพอคุยกันจบปุ๊บผมก็บอกว่าเออสับแค่ห้าเกียร์พอเด้อไม่ต้องสับหกหรอกเอาแค่พอไหวแล้วพี่แบงก์ก็ก็พูดมาเลยบอกว่าเออเอ,เอาเอาเอาที่ไหวอะไรไม่ต้องไปฝืน ทีนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรเนาะนก็นั่งเล่นนั่งเล่นอะไรเงี้ยคือรอลุ้นรอลุ้นโทรมาว่าเฮ้ยวัน,นเนี้ยเกมเนี่ยมันจะแดกพี่แบงได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมก็ชอบ KR เนาะมันก็ชอบเล่น KR มันก็แบบว่าเออมันก็อยากขับอะ่ะคือมันขับสนุกมันก็รอผม,ผมคือผมรู้ว่าทุกคนในขอนเ่นท,ที่ที่เป็นขี่เราเล่นนะเออก็รอ KR ผมแบบรอให้ผมเอา KR ไปเล่นแล้ว KR ผมแ่งประเด็นแ่งไม่เสร็จสักทีอะ่ะคือผมก็คิดได้ใจว่าเออไม่เสร็จสักทีิงวะทีเนี้ยพี่แบงประมาณสี่ทุ่มสามทุ่มตีหกพี่แบงโทร เขบอกว่าไปเมพีเเมสเกมโดนรถชนคือจะคือผมก็งงว่าเอ้ยยี่ยมันโดนรถชนได้ไงเออปกติไปขี่เล่นกันแบบว่าคือจะไปทางที่แบบว่ามันมีไฟไม่มีรถปกติผมจะไปมันจะมีเส้นของผมพวกผมกันที่แบบว่าไม่มีรถเลยไม่มีไม่มีแยกปั๊มน้ํามันก็จะเป็นปั๊มใหญ่ใหญ่แต่ในเนี้ยวันนี้เขาไปกันที่เชียงยืนกันผมก็เพิ่งรู้เออพี่บงฟ์ก็เลยบอกว่าวีเม เกมรถชนเนี่ยทำไงดีวะทำไงดีวะเกก็นั่งอยู่กลางถนนะเพื่อนก็บอกเอ้ยจะโดนรถชนได้ไงแล้วผมอาบน้ำหัวเปียกแม่งตาก็พามองอะไรไม่เห็นเลยคือก็นึกว่าเขาแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ากกล้องมันก็ไม่ชาร์เนาะแล้วแบบอาบน้ำอยู่อะอืมรีบรับก็เลยไอพี่แบงค์บอกนายพี่จริงหรือเปล่าไอพี่แบงค์ก็เลยหันก็ไปดูแบบโอ้้ยพี่ทำไมมันเป็นงั้นน่ะตอนแรกก็แบบว่ามันมัวเนาะคือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นในเกมเปล่าแต่ว่าคือเราจำสีผมได้อ่ะ เออจำซีผมจำท่าทางได้คือมันนอนมันนอนอย่างนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ยตกใจเลยแบบเหี้ยพี่รถพยาบาลมายังอ่ะอยู่ไหนอ่ะเออตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนกูอยู่มาทางเส้นเชียงยืนแล้วรถพยาบาลอ่ะเออรถพยาบาลกำลังมาเออรอก่อนกาลัง็ผมก็บอกเออพี่ใจเย็นนะเออแบบเขาบอกว่าเจ็บหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเอุ้มไปชนกับอะไรรถอะไรเขาบอกว่ารถสิบล้อหรืสิบรถสิบล้อเขาบอกพี่แบงค์บอกว่ามันจอดเสียอยู่กลางทางเขาอะไรแบบเอุ้มจอดเสียอะไรกลางทางวะแต่เรื่องเรื่องนี้คือผมฟังจากพี่แบงค์นะถ้าเกิดใครอยากฟังละเอียดเนี่ยไปฟังกับ ได้คือเดี๋ยวรอแกทาคลิปก่อนเพราะว่าตอนนี้แกก็น่าจะไปอยู่พิบดีแล้วอืมก็รอฟังจากแกเลยแล้วทีนี้ผมก็ฟังมาคร่าวๆนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทำไงดีรอรถพยาบาลแล้วจากนั้นพี่แบงค์ตติแตกไปเลยคือแบบโทรหาไม่รับอะไรไม่รับพี่แบงค์ก็เลยโทรหาคนอื่นโทรหาตามรถพยาบาลภาษาอะไรเงี้ยผมก็เลยไอคยวมันรู้ทำไงโทรหาแพ์ก่อนเลยแรกโทรหาแพ์เสร็จปุ๊บโทรหาพี่ยักษ์พี่ยักษ์ไปไป,ไปอยู่ไอ้ทับเบิกพอดีคือวันนั้นไม่ได้ไปขี่ด้วยเลยโทรหาพี่ยักษ์เลยโทรหาไอ้มาร์คโทรมาพอดีก็เลยบอกให้ไปดูหน่่ออออยยง้ก็คคคืืผมโทาว คนตอนนั้นที่รู้จักที่พี่คีรเล่นนะคือเขาก็อยู่นู่นกันหมดแล้วอะ่ะเออแล้วหลังจากนั้นก็โทรหาใครโทรพี่แบงค์ก็ไม่ติดแล้วพี่แบงค์น่าจะเซ็งแล้วแบบว่าเครียดผมก็เลยโทรหาไอ้ช้างช้างว่าเออช้างทาไมหมอคือช้างรับแล้วทําไมบอกหมอมันมีรถมาคันหนึ่งเนาะคือผมก็ไม่รู้หรอกไอ้ช้างทําไมมึงไม่ไม่ยอมไม่ยอมให้หมอมาดูไอเกมน่ะนั่นมันอนอยู่นั่นน่ะทําไมไม่ดูอะ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไอ้ช้างก็หลุดเหมือนกันหลุดสติหลุดหลุดกันหมดเลยช็อกแบบเฮ้ยอะไรวะไอเกมนอนกองอย่างเงี้ยช็ เออบอกเออพี่ผมรีบแล้วผมก็เลยอันนี้ก็เลยไปคุยกันนะพู้งพ้บอกว่าเออเนี่ยพี่เครียดมากเลยเฟมพี่ขอโทษว่าพี่ไม่รู้ทําไงแล้วตอนนี้พี่อรอมพยาบาลเยวพี่เออก็แบบว่าทุกคนก็ช่วยดูนะแต่ว่าคนไหนที่เขาบอกนะพี่แบงค์เขาบอกผมนะว่าเขาเขาไม่กล้าจับคือไม่กล้าจับผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรไม่กล้าจับพอมาอีกหมันหนึ่งอธิบายว่าเออเขาบอกว่าคนรถล้มอะไรเงี้ย กระดูกมันหักหรืออะไรงเงี้ยมันไม่กล้าจะเออทีนี้สักพักหนึ่งให้แวงโทรมาอีกรอบหนึ่งบอกว่าเออเนี่ยตอนนั้นน่ะคือกูเนี่ยขับรถกันมาเอออันนี้เขาสติเขาเริ่มกลับมาแล้วเรื่องขับรถกันมาอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยแบบว่าเออกูวขับกันมาแล้วแต่ว่าคือคือเขาขับนํามาแต่ว่ามันจะมีพวกนั้นน่ยยังไม่นํามาก็คือขับตามกันมาแล้วทีเนี้ยแบบว่ามันมีรถสิบล้อออกมาเขาก็เลยแบบเขาเบี่ยงทันไงเข้าใจไหมเขาเบี่ยงทันเสร็จปุ๊บเห็นมาข้างหลังเขาบอกว่ามีเสียงดังตุ๊บตุเสร็จ เขาก็เลยแบบว่าเอ้ยก็ถามเฮ้ยรถใครชนวะอะไรวะนีผมก็เลยถามอีเอาแล้วเป็นไงต่อพี่จากนั้นบุ๊เขาก็แบบรถพยาบาลมาพอดีเนาะเขาก็เรียบแบบหายไปเลยก็หายไปรอบนึงเออก็ถึงบอกว่าผมงงกับเขามากเลยต้องให้ก็ต้องไปให้พี่แบงค์เล่าแล้วกันนะครับก็เล่าประมาณนี้คือได้ยินเสียดแค่ตุบเท่านั้นแหละตุบเท่านั้นหลังจากนั้นคือคือต้องก่อนหน้านี้ที่เขาเขาโทรมาคอมเมดี้มาเขาแพน่มาหาเกมเนี่ยคือผมเห็นแล้วว่าเลือดมันออกเนาะคือเราก็นึกว่าเอ้ยสลบหรือเปล่าว เหมือนคนลังค่อมอ่ะแล้วก็แบบขาไนี่แบบผมเห็นนี่แบบผ,ผมแบบตกใจเลยแบบไอ้เยเอะเยคือเขาแพนไปดูอีกรอบนะแบบขาตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันมีกระดูกโผวเออ<ม>แบบไอ้เหี้ยไม่รู้ทําไงเลย เลยแบบเซ็งอ่ะคือวันนั้นเซ็งมากกะว่าจะรีบกลับมาเงี้ยแต่ว่าก็กลับมายังไงก็แม่งไม่ไปไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราต้องกักตัวใช่ไหมเราก็เลยเออรอกลับตอนเช้าก็เลยรอส่งแพรหลังจากนั้นโทรหาสักพักหนึ่งสักมีสักพักนะตกประมาณช่วงเที่ยงคืนเกือบเกือบเที่ยงคืนละมั้งพี่แวงโทรมาร้องไห้ร้อนเลยเฟมเกมูผ้าแล้วนะเก็บอกเอ้าไมคุมผ้าล่ะเฮียเออเออก็คุมผ้าเฉยเลยแบบคุมผ้าแบบเออผมเฉยใจว่าเฮีย เ yeah. อ้ยเอ๋แห้งรวมพาแล้วผมก็ไม่ทำอะไรผมว่าพี่ทำใจดีเคยก็นั่งร้องไห้แล้วหลุดไปอีกรอบนึงสติแตกไปอีกรอบนึงก็เลยแบบเออเยี่าโหวกเลยนะเสียจะทำอาแพรอต้องให้แพรเขาบอกเออวะทำไมเป็นกันวะอะไรอย่างเงี้ยอแล้วทีเนี้ยผมคิดในใจนะว่าถ้าสมมติว่าเคอผมเสร็จนะปกติน้องๆอาจจะรู้ว่าผมก็ชอบขี่รถด้วยกันแบบชอบขี่พากันแต่ว่าไม่รู้ว่ะ ถ้าผมอยู่ผมอาจจะได้ขี่เป็นเพื่อนมันอาจจะแบบว่าไม่เร็วอะไรประมาณนี้ลนะมั้งแต่ก็ไม่รู้ไว้เฮี้ยแห้งแล้วทีนี้ก็เลาคุยกันสนิทดีว่าเอ้ยจะเจอกันนะจะอะไรกันนะแบบว่ากลับมาเนี่ยจะมีคนมาให้ของให้ข้าวซื้อข้าวให้อะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ตีเดียรที่จะซื้อไม่ซื้อนะแต่แบบว่าแบบคือมันหายไปแล้วอะเออแล้วทีนี้ผมก็เลยตอนเช้าตื่นเช้ามาส่งแพ้เสร็จผมก็เลยรีบกลับมาเขาก็บอกว่าเขากำลังไปเชิญวิญญ,ญาณกันแล้วตอนขับรถมาใช่ไหมทุกคนคือแบบว่าเกตดอะมันโทรบอกว่า เนี <N ic ca i> ่ยเบอร์โยอ่ะมันโทรร้องไห้เนาะคือผมตทรไปพี่แบงค์ไม่รับสายไงพี่แบงกำลับน้ําอยู่เกมก็เลยโทรกลับมาว่าเนี่ยเบอร์โยอ่ะมันลงมาเนี่ยมันเห็นเกมมันเรียกเกมเกมยายเกมว่าเกมมันเลยร้องไห้บอกไอ้เฮ้ยกูลงมากูก็ไม่เจอแต่ปกติแล้วนะไอ้เกมมันลงมาปุ๊บมันก็จะเปิดคอมเล่นคริปโตบอมเนาะเล่นอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวผมก็จะม,มาถึงผมก็มไปนั่งคู่กับมันแล้วก็นั่งเล่นเกมกันเลยเนี่ยอืมทีนี้ผมก็เลยรีบขับรถกลับมาเลยรีบขับรถกลับมาแล้วพี่ยินยังไงผมยิ่งรีบเลย180ร้องแปไดสิบแม่ง คือเหยียบม 180, ันละร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบมันได้แค่นี้รถผมมากระบะผมมันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่หลังอะรีบเหยียบกลับมาเหยียบกลับมาเสร็จปุ๊บแม่งเหยียบไม่เหยียบยังไงก็งเหยียบไม่ทันอะสุดท้ายรถเขาเข้าไปกันก่อนแล้วผมก็เลยแบบว่าเออมามาปุ๊บมาลั่งเซง็งเลยรถแบบเอเอแม่งคืออยากจะมาส่งไอเกมคขั้งสุดท้ายอะแต่ส่งไม่ได้เว้ยเออคือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไปงานศพไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยผมต้องกักตัวกักตัวสิบวันเพราะว่าแพรเป็นโควิดแล้วผมแบบตอนนั้นคือผม แพรมันต้องไปดูอะไรเขาแบบทําคลิปหนีกลับบ้านนะซึ่งซึ่งเราต้องไปไปดูบ้านนะ่ผมก็เลยตามไปดูมันตามไปดูเสร็จปุ๊บคือเป็นโควิดเป็นโควิดเฉยก็เลยแบบว่าเออผมก็เลยแบบมาต่อคือผมอาจะรเล่าบุกบุกมาไปมันผมแบบเซ็งอะไม่รู้ยังไงอะไอเหี้ยแต่แบบพอมาถึงปุ๊บมาถึงที่บ้านใช่ไหมผมก็เลยบอกพี่แงบงค์เก๋ม่ะศพอยู่ไหนอะศพไปแล้วเกก็ทั่งร้องไห้อยู่แบบพกก่อไอเกตั้งร้องไห้อยู่อะไรเงี้ยศพอยู่ไหนอะศพไปแล้วเอ้าผมยังไม่ลาเลยเออไม่เป็นไรหรอกเพียงบอกไปอาบน้ำเตรียมตัวดีกก็ลลืืมมมตตตััวววาะ่ผ้อง ตัวบอกทาน้ติ้งตัวอุ้ยพี่ผมปไปไม่ได้อ้เกีบอกเออมันไปไม่ได้มันต้องกักตัวเออเอากูก็ลืมเนาะไม่ยืนอยู่ข้างนอกด้วยคือผมก็ปีนปีนรถคุยเนาะคือแบบว่าคือเขานั่งอยู่ใน,นบ้านผมกว่าปีนรถตะโกนคุยอย่างเงี้ยก็แบบเหียเอยแบบจะเข้าไปก่อนพี่กูจะเข้าไปอะไรไม่ได้ไเหียแม่งไอ,อ้นี้ผมก็ขับรถขับรถกลับก็เลยแบะบว่าเออพูดแบบถ่ายสตอรรี่พูดในใจเหียแบบเออขอโทษอ้เกียมันบ่นหนึ่งมันแหละผมก็เลยถ่ายตอรี่ลงก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่เป็นกำลังใใจห้นะ นี่ผมก็เลยกลับมาบ้านกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บไม่ใช่ยิ่งเปี่ยวเลยแบบว่าคือแบบบ้านมันก็หลังใหญ่เนาะไม่มีแพรก็ไม่อยู่แล้วพวกพี่แบงก,ก็ต้องไปไดิไปไปผู้ดีผมก็เลยแบบเซ็งอะแบบเซ็งอะไอ้ยี่แบบเราไม่มีประโยชน์เลยทำเฮียอะไรไม่ได้เลยไอ้ยี่จะไม่ช่วยงานนะ้องจะไม่ส่งนะ้องก็ไม่ได้ตอนแรกก็กะว่าจะไปดูเคาเออจะไปดูเคาเกมันกับไอ,อ้อานนี่ลืมตัวอีกเราอลืมตัวเองนะลืมตัวว่าเอ้ยเนี่ยเราแบบว่าต้องกักตัวนะไปไม่ได้อีก ก็เลยเซ็งเลยก็เลยให้น้องอ่ะมันถ่ายรูปมานี่ก็ให้ดูนะับทุกคนนี่ครับทุกคนอันนี้เคอาอันนี้อันนี้ไอไอช้างเป็นคนส่งให้ดูก่อนนะช้างบอกว่าเนี่ยมันบอกว่าพี่เกมแกยคงเบรกเบรกสุดแล้วคือเบรกเบรกสุดแล้วแต่ว่ามันไม่อยู่จริงๆละมั้งผมก็ไม่แน่ใจวะนี่มันก็เลยส่งรูปคันอื่นมาให้ดูโหก็แบบว่าคือเละจัดอะตำรวจก็ลัางตรวอยู่นี่แล้วก็อีกคันหนึ่งก็บีเลยอืมทีนี้ถ้าอยากรู้ต้องไปดูคลิปไปอ่านว่ากับมึงนะ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็ของอันอันก็พปหาไปดูรถเกมคือแบบมันก็นก็ยังเละทุกคนแต่ว่าข้างหน้าก็ไม่เป็นล่าผมก็ง,งงกันไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะต้องต้องถามว่าพี่แบงค์วะเออมัอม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 นเอ้ยแม่งดูเลยอาร์มแม่งไปเลยอ่ะอืม ผมว่าตัวน่าจะกระเด็นแบบไม่ใัดเลยออทุกคนอืม ก็่นแหละครับทุกคนก็คือประมาณน,นี้แหละน้องๆแล้วก็ทีนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งมันพีคสุดทุกคนไอเกมมันมาหาผมแล้วก็มาหาผมไงคือผมคลิปนี้อาจจะยาวหนะ่อยทุกคนแบบว่าไอ้แบบเซ็งอะตั้งแต่จบคลิปนี้ไปผมว่าไม่รู้จะได้ลงคลิปหรือเปล่านะทุกคนก็แบบขอพักก่อนอาจจะรอดูฟังมาฟังคลิปพี่แบงค์เล่าแล้วกันคือต้องบอกกันว่ามผมกลับมาเนี่ยผมก็แบบว่าแบบทําใจทําใจแบบเซ็งๆอะแบบว่าเริ่มดีขึ้นอะเริ่มแบบไม่ไม่ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยกลับมาอยู่คนเดียวก็ตอนนั้นเหตุการณ์กําลงอลแ้้วทีีนคืผม ปกติเวลาผมเอารถลงอ่ะคือรถมันต้องมีคนช่วยคือแบบมันมันไม่ได้หนักนะทุกคนคือเวลาลงปุ๊บแล้วมันติดเว้ยมันติดแล้วทีเนี้ยผมขับรถกระบะเข้ามานี่เดี๋ยวผมให้ดูผมแบบวิดีโอไอกแบบเซ็งที่ผ่านเลยแบบคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมมันไม่มีพี่แบงค์ไม่พี่แบงค์พี่ยักษ์ไอเกมก็ต้องมามาบอกให้ช่วยผมยกรถลงหน่อยอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะเป็นเกมเพราะว่าพี่แบงค์ก็จะทำงานในโรงครงใช่ไหมก็จะทำงานให้พวกผมอะไรเงี้ยทำโรงทำรถเนี้ยไอเกมกันจะว่างพี่ยักษ์ก็ตอนช่วงนั้นจากตัวก็จะมีไอเกมมาแหละเออไม นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดูคลิปนะนี่อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่พี่เนี่ยเอาลดลงนะทุกคนดูนะน้องๆดูนะเนี่ยคือตอนเนี้ยก็แบบว่า,ากําลังอาล,ลดลงคือแบบคิดได้ใจว่าเอ้เคียแม่งใครจะช่วยกูวะอือตอนนั้นคิดอยู่นะยังไม่ทันได้พูดนะที่เนี้ยเดี่ยนัง่งนั่งงอมอยู่แบบเอาไงวะไอ้เคียแล้วใครจะช่วยกูแล้วแบบว่าพี่ข้างบ้านผมก็ให้มาช่วยไม่ได้คือมันแบบผมกูจะมีเชื้อไงเออที่นี่แหละเนี่ยกำลังเอาลงแล้วทุกค,คนเนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังอาลงแบบว่า เอาไงดิวะเนี่ยตั้งท่าก่อนคิดอยู่ตอนแรกกะว่าจับจับสองข้างใช่ไหมแล้วได้ย,ยกท้ายทีเนี้ยเนี่ยมันติดแหละมันติดแหละเนี่ยแล้วก็เลยกล้มไปดูแล้วก็บนพ,พึมพำพึมพำพึมพำสมทัมกพักหนึ่งดูแล้วผมก็ขยับนิดหน่อยนะมันก็ลงได้เฉยเออมันรถปกติมันติดแบบว่าติดลงไม่ได้นะติดกระไดมันต้องลงนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงนะแล้วทีนี้ดูไปไเลยครับทุกคน ผม,ออมผ,มผมเริ่มได้กลิ่นคือตอนที่ก้มใบผมได้กลิ่นแล้วผม,มเริ่มได้กลิ่นแล้วแต่ผมไม่แน่ใจไว้ทุกคนเริ่มได้กลิ่นแล้วเนี่ยคืออันเนี้ยผมคิดว่าไอ้เกมเนี่ยมันมาหาผมแน่อมืมันมาช่วยมันจะช่วยผมยุดลุ่ลงแน่นอนอือทุกคนจริงๆผมผมได้กลิ่นช่วงนี้แหละเดยวเรากอเนี่นะทุกคนนะนี่ตอนนี้ดิทุกคนนี่เอาเอาของลงเสร็จแล้วนี่นะนี่อันเนี้ยคือผมได้กลิ่นเลยได้กลิ่นผมก็เลยปิดกระบะปุ๊บ ปิดเสร็จปุ๊บนี่ผมก็เลยเอาเสื้อมาดมเอากางเท้ามาดม <c oughs> คือคนบ้าอะไรจะมาดมมาทุกคนคือแบบว่าตอนนั้นที่บนปุ๊บแล้วก็ล่างยกอะ่ะกลิ่นแม่งตีเข้าจมูกอะ่ะกลิ่นฉีดอะ่ะน้องเขาเข้าใจกลิ่นมันอะ่ะกลิ่นฉีดมันอะ่ะปุ๊บเข้าจมูกปุ๊บไอเสดตวยคิดได้ใจว่าเอ็งมาหาพี่หรอวะก็เลยพอหลังจากนี้เสร็จคือยังไม่แน่ใจไงเนี่ยแล้วมาดมรอง,งเท้า้เหอ้แหะแล้วก็ยังไม่มีนะตอนตอนจะปิดประตูปุ๊บกลมลมอีกรอบหนึ่งปุ๊บ ชัดเลยชัดเลยทีนี้ก็เลยแบบเฮเ้ยผมแบบเสียใจอ่ะแม่งมาส่งน้องก็มาส่งไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยแม่งก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วทุกคนคือตามจริงผมจะเล่าตั้งแต่ตอนคืนละเจอหลอน เมื่อวานแม่งทีวีเปลี่ยนช่องเองอีกอมผมก็เลยมาเล่าตอนเชา้านะทุกคนนะก็เราเครดีชื่อข่าวพิปนี้ก็ยังลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ฝากเปก็นกำลังใจให้พี่แบงค์ด้วยนะครับทุกคนคือแบบต้องต้องฝากฝังพี่แบงค์เลยต้องแบบน้องๆคอยให้กำลังใจพี่แบงค์แล้ว้ยแล้วก็พวกพี่แพทย์ครอบครัวเขาด้วยคือตอนนี้พี่แบงค์แกก็ไปแบกอยู่คนเดียวแล้วคือผมก็ไม่สามารถไปช่วยได้ก็จะมีพวกช้างพวกอ่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่ยักก็ขอเ่ว่ยเดินทางหวัดไฟทุกคนก็อาจจะไปช่วยงานอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะะะครรบบือออผมมมมมาาจจแวบบว่่่่่ไไไไไีีปปโโยยยยยยชชช์์เเเเ้้ดดล ดแม่งอยู่บ้านเนี่ยไอ้แซดไปส่งน้องก็ไม่ส่งไม่ได้ไปไหว้ส่งก็ไหว้ได้น้ำลดน้ำเฮียทำเฮียอะไรไม่ได้เลยทุกคนเออทุกคนอดีตหมดไปนะครับแม่งไม่มีประโยชน์เลยวะเฮียไอ้เฮียบางคนบอกว่าทำไมผมร้องไห้ขนาดนี้คือผมเคยพลาดนะแต่เพื่อนคนหนึ่งแล้วสนิทของผมเนี่ยไอ้เฮียแม่งไม่ได้ไปก็เสียงยิ้มไปเลยแล้วเงาดีแม่งก็ไม่ได้ไปอีกไอ้เฮียเอาไปนะทุกคนก็เดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวมาลงคลิปเลยถ้าบอกในเฟซนะครับก็ขอให้เกมไอ้ถูกวับอุ้มดีๆนะ ไอ้แมงก็สนิดกับมันอยู่คนเดียวแ,แ,แล้วไอ้แมงไปแล้วครับทุกคน